RoV
สวัสดีครับที่นี่กับผมเช่นเคยนะฮะแก๊ปจากช่อง HopesGaming วันนี้เรามาอยู่กับ Maloch เมนอย่างที่สอนนะ
ไปด้วยกัน
ว่าผมเลือก offlane มาก่อนนะ นี่ผมต้องเล่นเป็น offlane นะเนี่ยแบบไม่เป็นไรเมื่อเขา ไม่ยอมเราก็ off ให้ ปาดไปปาดไปปาดไปยังไม่เล่น Maloch support เลยหิน sup มันทำอะไรได้มั่งก็ไม่ถึงไม่รู้ ต้นเกมเป็นวีล่า กับอะไรนะ โอมาใช่ โอเมนโอเมนใจเย็นลูก ช่วยโอเมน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 
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป่าเอาเรื่องคืนมาก่อนสตาร์ช่วยฉันด้วย โอ้โห อะไรครับเนี่ย รับก็ดีแท้ เนี่ยเพื่อนๆโซแรง
An enemy has been defeated.
ตั้งนานไม่ฆ่า โอ้ย เอ๊ะตานี้ผมจะออกเป็นซับเปิดตาป่ะใช่ไหมตานี้สึกซับเปิดตามันทำมาใหม่ใช่ป่ะ มาหลอกเราเล่น Maloch ลมผมว่าเราต้องพยายาม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แท็กคีย์ไปเยอะๆนะเพื่อนๆรีบพาซาต้าเคลียร์รีบเดินเลย
An ally has been defeated.
โอ้โหเทลกู แรมจ้าด ซาต้าสี่
ถอย
An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเลนมังกรของ เราถูกโจมตี
Ally has been defeated.
สวยสวย ดูดก่อนแล้วก่อนดูดปาดเอาเลือดขึ้นมาปาดเลือดขึ้นมา เทล
เห็นแล้ว
สวยครับ โอมาเขาเอา execute มาเนาะ โอ้แต่ผมอยากได้คีบว่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
อะไรวะเนี่ยกูกดดูแมปแป๊บเดียว
ไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
รองเท้ามาแล้ว
An enemy has been defeated.
แป๊บนึงนะ กระตุกกระตักอยู่ อันไหนวะ
Double kill.
อันนี้วะ ใช่ไหม
โจมตี
An ally has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
โอ้กำลังเดินเลยกำลังงงกับของซับอยู่สตาร์มาเคลียร์คลิป เดินเฮ้ยเทลทำไมเดินตัดลงมาอย่างงี้ฮัลโหลเดี๋ยวตายเอา เอ็งอยู่แค่เลนก็ได้
ถอย Slayer has been
เอาเลย เคลียร์คลิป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 แล้วก็เดินต่อเลยละ
Into the fray!
นี่คือลูกศรของฉัน
ดูกองมาก่อนดูกองก่อนเที่ยวเที่ยว ถอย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  ถอยถอย โอ้ทำไมมันโลง่ายอย่างเฮ้ยเที่ยวเที่ยวเที่ยวเองห้าเกินไปแล้ว มีใครมาไหมเนี่ยดูก่อน ดูดเกาะโอ้กูรอดกูรอดกูรอดได้อย่างไร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปแล้ว โอ้เทลเราเล่นห้าวหาญมากเลยวะ
An enemy has been defeated.
โอเมนชนกับมอทอสก็น่าจะไม่ยากสำหรับโอเมนเนาะเพื่อนๆ
จะเป็นพลังให้แก่ข้า
แล้วก็กำลังไป ใจเย็นนะใจเย็นนะกำลังไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่ได้เปิดตา
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มาเดินให้เดินให้ นี่อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ ขัดตัวหลังไม่ต้องเข้าไฟขัดตัวหลังไม่ต้องเข้าไฟไม่ต้องเข้าไฟ เอาไอ้นี่เลยนี่เอาช่วยหน่อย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 โอ้
An ally has been defeated.
โอ้โห มาคนละไฟเฉยเลย
Enemy triple kill. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าว โอเคแต่กลางสวย ซานิสที่ตัวมัน
Shut down.
น่าเกลียดมากนะทุกคนช่วงนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าตัวมันน่าเกลียด แต่ตัวมันต้องมี ulti นะตัวมันต้องมี ulti ตัวมันมี ulti
An enemy has been defeated.
น่าเกลียด
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เฮ้ยโอ้โหข้างบนข้างบนข้างบน
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับ หายไปสัก
คีบ
An enemy has been defeated.
โอ้ ปั๊บกู เอ้ย
Your tower has been destroyed.
ดู
Your team has destroyed a tower.
เรื่องมันก่อน
Bloodbath.
เพื่อนผมต้องรีนะเพื่อน โอ้ต่อไปตัวเรามันบางจังวะ ดับแดง ดับฟ้าจะได้ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะ
Your team has destroyed a tower.
เพราะว่าเรา
An ally has been defeated.
สลับของไม่ได้เร็วขนาดนั้น
Has been defeated.
อาจจะออกอย่างอื่นมาแทน แต่คิดก่อน เพราะผมยังสลับของโลมไม่ค่อยช่ำนะยังสลับไม่ค่อยเป็นด้วย ยังสลับไม่ค่อยได้ของโลม ยังไม่เก่งขนาดนั้น
ข้ารู้สึกปลาบปลื้มกับทุกอย่าง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอาดงเอา dark อะไรกันไหมเพื่อน
โจมตี Dark Slayer
ๆนะ เทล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  เปิดตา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 มี damage เปิดตามี damage เปิดตา
An ally has been defeated.
มี damage
An enemy has been defeated.
ชิว
Double kill.
เพื่อนคงบอกมึง flick ทำไมเนี่ย กูกลัววีล่ามันฆ่ากูอะเพื่อน น้องดีมันทุกอุบแบะบแบะแอะแอะไปดีกว่าไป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  เออเออเออ เออนึกว่าวีล่าจะ เอ้ยสนิทสนิท สนิท
Slayer has been defeated.
เรียบร้อย
Shut down.
แต่เราก็ติด curse อยู่เนาะเอา dark ก็เอาช้าหน่อยลิงเขาได้ dark ไปเร็วอะ
ป้องกัน สอด
แรงที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
แต่ 7 นาทียังไม่เท่าไหร่8นาทีเราต้องไม่เสีย dark นะ หลัง8นาที dark มัน น่าเอามาเดินเกมเนาะเออ
จงนำข้าไปที่แนวหน้าเดี๋ยวนี้
ก็มีคนช่วยผมเคลียร์ เอ อข้างล่างใครดูอ่ะ
เคลียร์ creep เลน Dark ที ฝากดูแลป้อมด้วย
ดูก่อนโอ้ โอ้ อืม เออ
You have been defeated.
เออ 3 ตัวตรง
An enemy has been defeated.
กลางอะฮัลโหล 4ตัวมาเนี่ย กูรับอยู่คนเดียวเลย โอ้โหนี่กู assist ไป8 แล้วเนี่ย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่เงินเราขนาดเราเล่น support แผ่นนี้รู้สึกเงินมันจะนี่กว่าเดิมใช่ไหมเพื่อนๆต้อง
Your team has destroyed a tower.
โอเมนอะโอเมนสู้ได้หมดแหละตรงเนี้ย
Your tower has been destroyed.
เอ
An ally has been defeated.
อ คิวสองเพื่อนกดคิวสองไหมเออ ซอยไปซอยไปตีไปตีไปตีไป
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เออตัวมันสู้ได้หมดเลยโอเมนตรงเนี้ย
Double kill.
เจ๋งแจ๋ว
แสงสว่างมิอาจชนะความมืดได้
รอดไหมนะ ตอนนี้ทุบโบตีตีล้างตี
An ally has been defeated.
ไม่ทัน ปาดไปก่อนนิดนึงก็ยังดี โอ้มันเดินคู่กันตลอดเลยเว้ย
เลนมังกร
มารวมหน่อยมารวมหน่อย
ระวังด้วย
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่
ลงบางเทียบเลยเนี่ย เทล รวมกลุ่มหน่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มา
ข้ารู้สึกปลาบปลื้ม
skill ultimate พร้อมแล้ว
Ultimate.
โอ้โหเทลทำไมยิงเบาจังวะ
Shut down.
เฮ้ยมันหวานมาแล้วมันหวานมาแล้ว
โจมตี Dark Slayer
Has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
You have defeated an enemy.
ฟิกป่าดเลยแต่วันที่ เล่นแย่ก็ยัง flicker โยกได้หยุดนะจ๊ะ <laughs> เทลอีกแล้วเทลอีกแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Onslaught. Double kill.
สวยได้หลับแดงแล้วหลับแดงแล้วตัดเลือด
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เทลตานี้เล่นแหลมจัดเลยเนี่ยจะบอกว่ากูไม่ได้กับมึงก็ไม่ได้
Destroyed a tower.
ปาดเอาเลือดขึ้นมาก่อนปาดเลือดขึ้นมาก่อน
ถอย
สตาร์เลือดฉันไม่พอว่ะสตาร์ สตาร์เลือดฉันไม่พอ
ถอยก่อน
ฉันไม่พอจะถอยนะ
ถอย
Your team has destroyed a tower.
ต้องบอกเพื่อนก่อนว่าเลือดเราไม่พร้อมนะ แต่จริงๆตอนนี้ผมอยากออกไอ้ซับที่มันเพิ่มเลือดอะไอ้ตัวนี้ปะใช่ไหม จริงๆเราสลับกับเปิดตาได้ปะ
ความเจ็บปวด จะเป็นพลัง
แต่ผมยังสลับของไม่ค่อยช่ำขนาดนั้นว่ะเพื่อนๆ เทลเดินกับเราหน่อยโลกแต่เราไม่ได้เป็นตัวที่กัน carry ได้ดีขนาดนั้นนะเพื่อนๆตามสไตล์ Maloch เนาะ
Holy Dragon has been defeated.
ต้องยืนกัก แถวนี้แหละเรา สว ย
Your team has destroyed a tower.
มาเอาคลิปต่อเทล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  เทลเองต้องมีเงินเว้ยเพื่อนเงินมึงน้อยกว่ากูวะเนี่ย <laughs> ดูไปก่อน
ช่วยดู
เฮ้ย
Team has destroyed a tower.
โอ้โหบางกรอบเทลอีกแล้วเทลอีกแล้ว
นำข้าไปที่แนวหน้า
เทลอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้โหเอ้ย
You have been defeated.
ตัดภาพมาที่ carry เรา ตัดภาพมาที่ carry เขา ปุ๊บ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  โอ้ โห นี่ขนาดเราตาย4 ตัวนะเนี่ยเงินเรายัง
ถอยก่อน
เยอะกว่าเทลอ่ะเยอะดิ เงินมันนำแล้วเว้ย เดี๋ยวเงินมันไปไหนวะเขาอ๋อเขาไม่ได้เอาพลังเอาเขาเคยอัปเดตมาเนาะเอ้ยเวลาผมเล่นเทลผมเอาพลังแฝงรวยมาป่ะใช่ไหม ถ้าผมเล่น carry ผมพวกเทลพวกไวโอ ผมหรือสจวตเนี่ยผมจะเอาพวกพลังแฝง รวยมานะแล้วก็ถ้าเป็นอย่างอีลีนนี่ก็จะเป็นพลังแฝงแบบที่มัน อาจได้โล่หรือว่าเป็นระเบิดเวทแรงขึ้นเนาะใช่ไหม
ความเจ็บปวดของเจ้าจะเป็นพลังให้แก่ข้า
โอ้โห ไอ ตัวกูไม่ได้ขยับเลย
Enemy double kill.
โอ้โห
Triple kill.
อ้าว
An enemy has been defeated.
เทลกู
Enemy quad kill.
เทลกูวิ่งอยู่ เทลกูวิ่งอยู่ฮัลโหล damage ไปไหนเทลกูวิ่งอยู่ โอ้ยโดนทีเดียวจะตายเทล อะไรใครมาส่งอะไร <laughs> เทล <laughs> เทลเทลจ๋าเอาต้องเอาเคียวตายเกิดแล้วอะ
มิอาจชนะความมืด
เทลไม่ได้ยิงเลยเพื่อน เอาไม่มากันป้อมมา เทล เทล โอ้ยไง หมดป่าแล้วมั้งเพื่อนยังไม่เกิดอีกเหรอ
ที่สุดเท่านั้นที่จะอยู่รอด
Enemy bloodbath.
โอ้โห ไม่ได้ขยับ
ของเราถูกโจมตี
จะบางไปไหนเนี่ยโอ้ย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
167เทลเงินน้อยกว่าฉันอีก จุดจุดจุด บางทีเทลก็ตายง่ายไปนะ167ตอนแรกผมว่าผมจะเล่น carry ได้ซ้ำไหมเนี่ย <laughs> อยากเล่น carry อะไม่ได้เล่น carry นานแล้ว เทลเอาหน่อย <laughs> เพื่อนถ้าเองดู map หรือถ้าเองดูจุดมันนะ <laughs> เองจะเห็นมันเดินด้วย
หายนะของพวกเจ้า
ก็อย่างว่าเนาะมันมีซีซั่นมาแล้ว rank มันอาจจะยังไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ
Infinite Slayer has appeared.
Your tower has been destroyed.
ผมว่าผมต้องขึ้นเคียวชิ้นสุดท้ายอาจจะขึ้น ไม่ตายเกิดก็ต้องขึ้นทอยว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับความล้มเหลว
ทีนี้ เปิดไว้ก่อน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  กูดาวมันเร็วอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
Enemy onslaught.
โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้ โห
An
โจมตีบ้าน
จบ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 
ally has been
ศัตรูเลย
จบจบ
defeated.
จบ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  จบได้ไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันกักกันหมดเลยเว้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอเมนวิ่ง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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไปรับโอเมนคนหนึ่งมีจี้เขียวไหมโอเมน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ คนยื้อชีวิตเลยโอเมน
Bloodbath.
โอ้มันกักกันหมดเลย น่าจะดึงกันไว้หน่อยไม่น่าให้มันกลับเลยเนาะ ไม่เป็นไรเอาใหม่
คือหายนะของพวกเจ้า
You have defeated an enemy.
อืม อืม อืม
ช่วยดู
อืม
Maloch
อืมอืมอืม
โจมตี มอทอสเลือดเหลือน้อยแล้ว
อืม
Destroyed.
อืม อื
Has been defeated.
ม
Shut down.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอเมนน่าเกิดทันนะ
โจมตีบ้านศัตรูเลย โจมตีบ้านศัตรูในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอ้ย
Enemy ultimate.
โอ้ ย
Enemy dominating. An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้โหอีลีนมันถึกจังวะ
Enemy double kill.
ถึกเกินอีลิน ออกกันเวทไหม ผมต้องออกกันเวทไหม ผมไม่ค่อยโดน damage กายภาพลิงเลิงอ่ะลิงรองเท้าเจาะเวทเดี๋ยวมันออกผิดปะวะ ไม่ไหวแล้ววะ ผมต้องขึ้นทอยแล้ววะ แต่ใจก็อยากออกตายเกิดนะแต่กลัวจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตายเกิดอะดิ ตอนนี้ต้อง เอาอีลินก่อนละผมต้องไปเอาอีลินก่อนแล้วอีลินเขาไม่มีตายเกิดไม่มีแข่งด้วยเนาะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
มิอาจชนะความ
Your tower has been destroyed.
ตอนนี้ อืม
Shut down.
อืม
ป้อมในของเรา
อืม
ถูกโจมตี
อือ อื
You have defeated an enemy.
อ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
อืออื
You have been defeated.
ออือ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เมียเตียง
Double kill.
โอ้ยไปเกมมันยื้อจังวะ ไปเลยเพื่อนจบบ้านจบบ้านรวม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 
โจมตีบ้านศัตรูเลย
รวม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 
รวมตัวเตรียมบวก
รวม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  เกิดเร็วสุด5 วิ เทว
ช่วยดู ต้องการกำลังเสริม
เกิดเร็วสุด6 วิ3 วิ2 วิ ไม่ได้แล้วเพื่อนต้องถอยว่ะ
An ally has
โอ้ยเทว โอเมนบอกกูกำหมัด เอาเลยเอาใหม่รวม เฮ้ยทำไม2 3 4 5 6 7 8วันเกมมันเกิน10 20 นาทีตลอดเลยว่ะ เปิดว่าไว้ก่อนแล้วกันมันโยกมาเนี่ยนะ ถอยแล้วถอยแล้วลงแล้วลงแล้วมันโยกไปแล้วนะโยกมานะถอย
ถอย
ใครรับมาเนี่ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed. You have defeated an enemy.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Nice assisting. An enemy has been defeated.
สวย
An enemy has been defeated.
รวมกลุ่ม
รวมตัว
สวย
An enemy has been defeated.
สวยจบ
Enemy has been defeated.
รวมตัว
จบสักที
Nice assist. Nice assisting. An ally has been defeated.
โจมตีบ้านศัตรูเลย กำลังไป
โอ้ยเหนื่อย เฮลมาช่วยกูยิงกูจะไม่ไหวแล้ว โอเมนเองเท
โจมตีบ้านศัตรูเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตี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  ตีตี ตีบ้าน สุดท้ายเดี๋ยวกูก็ยังตายอยู่ดี โอ้ยทำไมไดมอนด์มันตึงใจยังวะ โอ้เพิ่งรีแรงมานี่มันตึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เอาแล้วครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆมาลด support แล้วเราก็จะ อันนี้จริงๆเราก็ไม่ได้เล่นดีหรอกเพื่อนๆเราหายตัวในหลาย fight ไวมากนะแบบโอ้โหจังหวะเจอหน้าอีลินปุ๊บวิล่าสองตัวนี้นี่โอ้โหรับแทบไม่ไหวเพราะของผมยัง งงกับของ sup แผ่นนี้อยู่นะว่าของ sup แผ่นนี้มัน ใช้ไงเนาะถ้าเป็น sup ที่เราจะออกสามเหลี่ยมใช่ไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจผมออกเปิดตาก็เห็นเขาบอกเปิดตามันมี damage เดินไว อะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหม เปิดตามี damage เดินไวแล้วผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยออกอันนี้มาก่อนเพราะมันมีลิงก์ด้วย ถึงจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์จากมันเท่าไหร่ก็เหอะ <laughs> ก็ เกมนี้ก็เพื่อนก็จะเห็นนะว่า เทลเรายังไม่ค่อยกล้าเล่นเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า support เราเป็นตัวบางหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับน้องโอเมนก็ยืนอยู่ตั้งนานอะไรอย่างงี้ เอาละครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนี้ต่อไปด้วยนะการกดไลค์ของเพื่อนๆทำให้ช่องเราเปิดการมองเห็นได้มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว see you ของอะไรมาส่งวะ <laughs> โอ้มาส่งเวลานี้